เรื่องนี้เอามาเตือนกันแล้วก็เป็นคลิปวงจรปิดที่น่ากลัวนะครับ เนื่องจากว่ารถเก๋งป้ายแดงอ่ะมักจะมีสติกเกอร์เขียนว่าไง มือใหม่หัดขับ
อาใช่
นี่หัดขับจริง ๆ นะ เก๋งป้ายแดงน่าจะเพิ่งถอยออกจากโชว์รูมไม่นานแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่คือหน้าปั๊มน้ำมัน มาแล้วครับ แล้ว นี่เลี้ยวเข้ามาแล้วเสียหลัก
ฮะ
แล้ว
อุ๊ย
ชนคุณผู้ชม
โอ
โอ้โฮ
รถ้เก๋งขาวกำลังเติมน้ำมันอยู่
ครับ
เราเห็นในมุมนี้ว่ารถชนรถ
เออ
แต่ปรากฏว่าจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากจะชนรถแล้ว ชนเด็กปั๊มขาขาดเลยครับ
โอ้โฮ
นี่ภาพด้านหลัง ชนหนักนะครับ เพราะว่าไอ้จังหวะตอนที่เสียหลักเนี่ย ไม่มีเบรกเลย
เออ
สำหรับรถป้ายแดง ชนเต็มๆเลยเนี่ยพนักงานคนหนึ่งกระโจนหนีไม่ทันครับ
อ๋อนั่นไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในปั๊มน้ำมันปตท.บางขุนเทียน 14 โอ้โหนี่ทุกคนตกใจมากนะกับเหตุการณ์แบบเนี้ย
เออ คืออีกนิดเดียวนั่นคือรถขนปูนแล้วนะ
ใช่ ถ้าเกิดไปชนอีกก็จะเสียหายเพิ่มเติม แต่ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของรถคันสีขาวแล้วเขาก็เป็นผู้เสียหาย เพราะว่าเติมน้ำมันดีๆอ่ะทำไมมาชนกันแบบนี้ชื่อว่าคุณอริสรา บอกว่าได้คุยกับเจ้าของรถป้ายแดง
ครับ
คือมันเป็นจังหวะที่เจ้าของรถป้ายแดงเนี่ย จะเลี้ยวเข้าปั๊ม จริง ๆ มันต้องเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็ว
อืม
แต่เนี่ยมือใหม่หัดขับ เหยียบคันเร่ง พอคันเร่งปุ๊บรถมันกระชากสิ
อืม
พอมันกระชากมันปีนขึ้นฟุตบาทเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็คุมรถไม่ได้อีกเลย
เขายังไม่คล่องค่ะ แล้วเขาเพิ่งออกรถมาเมื่อวานเลย ตอนแรกผู้ชายเดินมาถามหนูว่าเติมอะไร แล้วก็ ผู้หญิงค่ะที่โดนขาซ้ายค่ะ ผู้หญิงเป็นคนเอามาปิดฝาถังให้ค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินมาเอาตังค์แล้วก็มาเลย แล้วก็เหมือนรถหนูอ่ะกระแทกขึ้นไปโดนกับไอ้ตู้น้ำมัน
อีกคนนึงนะครับ เจ้าของปั๊มคุณผู้ชม เจ้าของปั๊มเนี่ยพูดในมุมของเด็กปั๊มที่เป็นเด็กเมียนมาที่มาทำงานที่นี่
อืม
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือว่า ถูกรถชนแล้วขาซ้ายน้องเนี่ยต้องตัดทิ้ง
ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
คิดดูสิทำงานอยู่อ่ะ มาวันนี้ต้องตัดขาซ้ายทิ้งแล้ว เพราะฉะนั้นสภาพจิตใจค่อนข้างแย่ครับ
อย่างขานี่ต่อไม่ได้ นะฮะตอนนี้คือคุณหมอเนี่ย ตัดขาออกแล้ว อันนี้คือข้างซ้ายนะฮะ
ค่ะ
ข้างขวาก็หักด้วยตอนนี้ดามเหล็กอยู่
อืม
ดามเหล็กภายนอกนะฮะน้องตื่นขึ้นมา ขาไม่มี ร้องไห้อย่างเดียวเลยฮะ ตอนนี้ข้าวยังไม่ทานข้าวเลย ประเด็นที่ จะมีปัญหาเนี่ยคือ ต้องขอร้องทางคู่กรณีนะฮะให้ช่วยกันมาดูแลน้องเขาด้วย นะฮะ
อืม
จะอาศัยประกันอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้นะฮะ
อืม
เพราะว่า น้องขาเขาหายไป
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลังจากจบ จากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมี การทำขาเทียมอีก
อืม
นะฮะ การทำขาเทียมเนี่ยมันไม่ได้ทำเที่ยวเดียวแล้วจบ
เจ้าของปั๊มพูดเนี่ย เห็นนะว่าชีวิตน้องหลังจากเนี้ยเด็กปั๊มที่ขาขาดเนี่ย
ครับ
ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยนะครับใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันไม่ได้จบแค่เรื่องของการทำขาเทียมครั้งเดียวจบแล้วเหตุการณ์แบบนี้ที่ต้องตัดขาเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสการเยียวยาการอะไรต่างๆหวังว่าเจ้าของปั๊ม จะช่วยน้องเพราะน้องเป็นคนพม่าด้วยเนาะ
ครับ เออ
ในการเรียกร้องสิทธิ์ที่เขาควรจะมีที่ควรจะได้หลังจากที่กำลังทำงานอยู่ดีๆแท้ๆแต่ปรากฏว่าเนี่ย มาชนจนทำให้ขาขาดไปเลยเอาล่ะแต่ป้ายแดงเขาบอกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุที่เขาบังเอิญว่าตกใจแล้วเหยียบคันเร่งแทนที่จะเหยียบเบรกหลังจากนี้ก็ต้องฝากป้ายแดงดูแลคนเจ็บด้วยนะครับ
ครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ถอยรถใหม่เลยนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ